สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ วิกับสามีก็กำลังจะออกไปทานอาหารนอกบ้านค่ะ จริงๆแล้ววันนี้ไม่มี plan จะออกไปทานอาหารนอกบ้านนะคะ แต่ว่าคุณสามีเกิดเปลี่ยนใจค่ะ บอกว่าอยากจะพาออกไปทานอาหารนอกบ้าน แล้วก็วันนี้แกบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ ให้วิแต่งตัวสวยๆรอเลย แต่ชุดนี้นะคะ คุณสามีเลือกให้เลยค่ะ แกบอกว่าอยากให้ใส่ชุดนี้ค่ะ วันนี้แกชอบให้ใส่กระโปรงค่ะ วิก็ตามใจแกนิดนึงนะคะ ส่วนน้องแกรี่นะคะ ก็แอบงอน daddy นิดนึงค่ะวันนี้ เพราะว่าน้องแกรี่รอให้ให้ daddy มาให้อาหารไม่ไหวค่ะ ร้องเมียวเมียวหิวทั้งวันเลยค่ะ หลังจากที่คุณสามีอาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็ต้องมาให้อาหารลูกชายสุดที่รักนะคะ เป็นหน้าที่ประจำของคุณสามีเลยค่ะ ถ้าเกิดวิให้อาหารน้องแมวนะคะ น้องแมวจะไม่กินค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ วิเคยลองให้อาหารน้องแมวหลายรอบแล้วค่ะ แต่น้องแมวไม่ยอมกินเลยนะคะ ไม่รู้ทำไม ในที่สุดก็มาถึงเซอร์ไพรส์นะคะ คือว่าคุณสามีซื้อสร้อยคอให้หนึ่งเส้นค่ะเพื่อนๆ แต่จี้เป็นจี้อันเดิมนะคะ เพราะว่าเส้นเดิมมันขาด คุณสามีก็เลยซื้อเส้นใหม่มาเปลี่ยนให้ค่ะ พร้อมสร้อยข้อมือทองคำหนึ่งเส้นนะคะ คู่กันค่ะ ถึงว่ามันจะไม่ได้ราคาแพงเวอร์วังอลังการอะไรมากมายนะคะ แต่มันก็ทำให้ดีต่อใจค่ะ รู้สึกว่ามีความสุขมากค่ะ ที่สามีรักและเอาใจใส่วิขนาดนี้นะคะ วิก็รู้สึกปลื้มใจมากๆค่ะ วิก็ถามสามีนะคะว่าให้เนื่องในโอกาสอะไรนะคะ คุณสามีก็บอกว่าเป็นรางวัลปลอบใจนะคะ ที่วิที่รู้สึกเศร้าแล้วก็เป็นกังวลมาหลายวันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่บริษัทจะคัดพนักงานออกค่ะ แล้วก็แสดงความยินดีไปในตัวด้วยนะคะ วิก็ขอบคุณแล้วก็ปลื้มใจสามีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สามีวิไม่ใช่คนโรแมนติกนะคะ แต่ว่าแกจะห่วงความรู้สึกของวิมากๆเลยค่ะ ในที่สุดวิกับสามีก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้มาร้านเดิมค่ะ ร้านที่กินอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เพราะว่าถูกใจมาก แต่วันนี้มาช้านิดนึงค่ะ รอคิวค่อนข้างนานเลยค่ะเพื่อนๆ วิเป็นคิวที่ห้าที่หกเลยค่ะเพื่อนๆ พอเข้ามาถึงในร้านอาหารนะคะ วิก็กะว่าจะสั่งเมนูเดิมนะคะ ที่กินอาทิตย์ที่แล้ว เพราะว่าวิชอบมากๆเลยค่ะ อร่อยสุดๆเลย แต่คุณสามีก็แนะนำนะคะว่าให้ลองเปลี่ยนเมนูดู เผื่อว่าเมนูอื่นก็คงจะอร่อยเหมือนกันนะคะ วิก็เลยโอเคค่ะ ตัดสินใจเลือกเมนูปลาแซลมอนนะคะ เขาจะเสิร์ฟพร้อมข้าวค่ะ แล้วก็ผักบรอกโคลีต่างๆนะคะ ส่วนของคุณสามีนะคะ เขาใช้เวลาเลือกอยู่นานสองนานเลยค่ะ เลือกนานกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะคะ คุณสามีวิเป็นคนค่อนข้างพิถีพิถันในการเลือกกินเลือกใช้นะคะ แกก็เลยใช้เวลาเลือกนิดนึงค่ะเพื่อนๆ แต่วิก็เข้าใจแกนะคะ เพราะแกบอกว่าต้องใช้เวลาเลือกนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านอาหารที่เราไม่ค่อยคุ้นไม่ค่อยชินเท่าไหร่เนี่ย ต้องอ่านเมนูดีๆ ว่าเขาเสิร์ฟพร้อมอะไรเครื่องเคียงอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าสามีวิเป็นคนเลือกกินมากๆเลยค่ะ อาหารซีฟู้ดเนี่ยแกไม่แตะเลยนะคะเพื่อนๆ ในที่สุดอาหารก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆ เมนูที่คุณสามีวิเลือกนะคะ ก็คือเป็นเมนู chicken parmesan ค่ะเพื่อนๆ หน้าตาก็น่ารับประทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนของวิก็จะเป็นแซลมอนนะคะ พร้อมข้าวเปล่าค่ะ แล้วก็ผักดอกบรอกโคลีนะคะ ส่วนเหลืองๆนี่ก็จะเป็นเลมอนนะคะเพื่อนๆ เอาไว้กินกับแซลมอนค่ะ หน้าตาดูธรรมดามากเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะ แต่ของคุณสามีนะคะ แกบอกว่าของแกอร่อยมากเลยค่ะ ไม่เสียแรงนะคะที่กลับมากินร้านนี้อีกค่ะเพื่อนๆ ปริมาณอาหารก็ได้เยอะดีค่ะ ไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปค่ะ เหมาะสำหรับกินอิ่มหนึ่งคนนะคะ บางร้านให้เยอะไปอาหารก็ไม่ค่อยอร่อย กินทำให้กินเหลือเยอะแยะเลยค่ะ แต่ร้านนี้ก็ให้ปริมาณที่พอเหมาะพอเจาะเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนของวินะคะเป็นแซลมอนย่างค่ะเพื่อนๆ ทานคู่กับข้าวนะคะ วิก็ทานแซลมอนย่างกับข้าวมาบ่อยมาหลายร้านแล้วนะคะ วิคิดว่าคงจะไม่มีอะไรพิเศษหรอกค่ะ แต่พอวิทานแล้วนะคะ ร้านนี้อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ โดยเฉพาะข้าวเขานะคะ มันไม่ใช่ข้าวสวยธรรมดาค่ะ เพื่อนๆ มันหอมมากเลย ไม่รู้เขาใส่อะไรนะคะ วันนี้วิก็มีความสุขกับการกินอาหารอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะอาหารถูกปากมากๆเลยค่ะ กินจนไม่มีเวลาที่จะหยุดคุยกับคุณสามีเลยนะคะ กินเอากินเอาเลยค่ะ จนคุณสามีแซวนะคะ แซวว่าที่รัก ฉันคงไม่ต้องถามเธอหรอกนะว่าอร่อยหรือเปล่า ดูจากการที่เธอกินไม่พูดไม่จาแบบนี้ รับประกันความอร่อยได้เลยใช่ไหม ถูกใจใช่ไหม วิขอบอกเลยค่ะ ให้ให้ห้าเต็มห้าเลยค่ะ ร้านอาหารร้านนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยู่แถวเอ่ออาริโซนานะคะ เมืองทูซานนะคะ วิแนะนำเลยค่ะ ชื่อร้าน Diamond Cafe นะคะ อาหารก็อร่อย บริการเขาก็ดีนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะเพื่อนๆ ราคาดีงามมากๆเลยค่ะ วิกับสองคนสามีนะคะ จ่ายค่าเสียหายไปทั้งหมด เพียงแค่ สี่สิบเอ็ด เหรียญเองค่ะเพื่อนๆ แล้วก็บวกทิปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดูได้จากจานเลยค่ะ กินเกลี้ยงเลยค่ะเพื่อนๆ วิรู้สึกอายมากเลยค่ะ เพราะมันเกลี้ยงจนสะอาดไปเลย ส่วนของคุณสามีนะคะ ก็ทานไม่หมดค่ะ เหลือแค่นิดหน่อยเองค่ะ วิขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่รับชมวิดีโอ ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้วิด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิในการทำวิดีโอต่อไป ขอบคุณมากค่ะ